เช่นเดียวกับเรื่องกำแพงกันคลื่นนะคะ
ขอมีส่วนร่วมเช่นเดียวกันครับ เรื่องนี้นะครับจากหาดบ้านพอดตำบลชลครามอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับคุณผู้ชม คือจุดนี้เขามีกำแพงกันคลื่นที่เป็นแบบหินเรียงกันพี่แฟงถ้าจะเห็นในภาพแบบนี้ครับ
เนี่ยค่ะ
ตรงนี้นะครับทำโดยกรมโยธาความยาวที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ประมาณ 1,800 เมตรครับ ระยะจากปากคลองตั๋วถึงเดอะทามารินรีสอร์ทครับ คือเขาทำแบบนี้คุณผู้ชมครับ เพื่อแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง แล้วก็เป็นการรักษา พื้นที่บ้านเรือนของชุมชนด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพตรงนี้ครับ คือทำมาเกือบ10 ปีแล้วอะ คือตอนนี้หาดก็เลยตรงกำแพงกันคลื่นตรงนี้ก็เลยเริ่มทรุดโทรมพี่แฟงครับคือบางครั้งบางคราวมีช่วงมรสุมเข้ามาทำงานไม่เต็มที่ครับ
ค่ะ ค่ะ คือมีหลายมุมนะคะสำหรับการสร้างกำแพงกันคลื่นค่ะกรมโยธาบอกว่าอยากจะรักษาพื้นที่แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าเอ๊ะมุมหนึ่งก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ คนหนึ่งที่ส่งเสียงเล่าถึงเรื่องนี้คือคุณกุลนาคำไพค่ะ เธอเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารอยู่ริมชายหาดเลยนะคะ เธอบอกว่าอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ก่อนจะมีกำแพงกันคลื่นเล่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังมีกำแพงกันคลื่นคือเวลาช่วงมรสุมคลื่นมันแรงค่ะคลื่นซัดมาปะทะกำแพงกันคลื่นแล้วน้ำเนี่ยมันทะลักข้ามกำแพงเข้ามาในฝั่งชุมชนก็ได้รับผลกระทบส่งผลกระทบไปในชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ
ครับ
ฤดูคลื่นปีหนึ่งก็จะมีประมาณ 3-4 เดือนค่ะตั้งแต่ปลายตุลาถึงมกราคลื่นก็จะมาเอาทรายของเราเอาที่ของเราไปเวลาคลื่นมาน้ำมันมามันจะตีมาเสร็จแล้วคลื่นมันม้วนกลับเนี่ยมันจะกระชากเอา ทุกสิ่งที่เราทำกลับลงไปด้วยเริ่มแรกก็จะเป็นบ่อก่อนค่ะเป็นบ่อซีเมนต์ตั้ง พอตั้งบ่อซีเมนต์พอน้ำมาขึ้นมาบ่อซีเมนต์เอาไม่อยู่เราก็เอายางมาลองทำกำแพงไม้ไผ่เพื่อที่จะให้ทรายมันอยู่เราก็ลองมาทุกรูปแบบแม้กระทั่งซื้อทรายมาเติม ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
ตรงนี้เนี่ยวันนี้เราเห็นเป็นชายหาดอยู่แต่บางปีเนี่ยคลื่นแรงเนี่ยมันจะเอาหาดไปหมดเลยจนเป็นเลนข้างในเป็นทรายเป็นดินเลยข้างในเนี่ยทางนี้ทางทิศตะวันตกเนี่ยจะเห็นความ รุนแรงของการกัดเซาะไม่มาก แต่ถ้าเป็นควายทิศตะวันออกของเขื่อนเนี่ยจะเห็นการกัดเซาะมากลึกเข้าไปเรื่อยๆเรือเลยต้องไปข้าวอยู่ในสองตัวต้องมาลบขึ้นแถวๆนี้แถวๆแกไม่มีเขื่อนแต่พ้นอีกตัวหนึ่งก็คือมันไม่ได้กระทบต่อคนพอแต่กระทบต่อคนหมู่3หมู่2หมู่4หมู่5หมู่6ข้างบนกลายเป็นเขื่อนกันน้ำจืดออกทะเลด้วย
เรื่องกำแพงกันคลื่นยังมีข้อถกเถียงนะคะดังนั้นสิ่งที่จะช่วยได้มากที่สุดคือเรื่องของข้อมูลค่ะคุณกรรณิกาแพแก้วนักข่าวพลเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเล่ามาว่าเรื่องข้อมูลเป็นทางออกและตอนนี้มีหลายจุดที่ชาวบ้านประมงพื้นบ้านต่างๆแล้วก็คนในพื้นที่เริ่มเก็บข้อมูลบันทึกการเปลี่ยนแปลงของชายหาดโดยใช้เครื่องมืออย่างง่ายค่ะคุณผู้ชมท่อ PVC เทปกาวแล้วก็สายยางเชือกเนี่ยนะคะเก็บข้อมูลชายหาดบันทึกข้อมูลผ่านเว็บไซต์ Beach Monitoring นะคะร่วมเก็บข้อมูลเพื่อที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชายหาดกับภาครัฐค่ะ
มีประโยชน์มากนะครับ การเรียนรู้ในเรื่องของการเก็บข้อมูล การพังทลายของชายหาดเนี่ยถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ วันนี้เนี่ย หลายคนรู้สึกพอใจและก็ มีความ รู้สึก ยินดีที่สามารถจะ นำเสนอข้อมูลในอนาคตที่เราเก็บข้อมูลเรื่องชายหาดเนี่ย
ปกติชายหาดมันมีความเป็นพลวัตสูงก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ทีนี้ในกรณีที่มันเปลี่ยนแปลงแล้ว มันจะต้องมี กิจกรรมหรือว่าโครงการพัฒนาบางอย่างที่เกิดขึ้นบนชายหาดอะค่ะเราจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องมีข้อมูล ว่ามันเปลี่ยนอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลชุดนี้ค่ะที่ชุมชนทำกันเองเนี่ยจะเป็นตัวสนับสนุน นะคะในกิจกรรมที่จะดำเนินบนชายหาด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโครงสร้างป้องกันก็ดี การพัฒนาพื้นที่ริมชายฝั่งก็ดี เพื่อให้รู้ว่า ชายหาดนั้นมันอ้วนหรือมันผอมหรือมันเปลี่ยนแปลงในช่วงไหนอย่างไรในเชิงปริมาณด้วย
คือพรุ่งนี้ครับวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับชวนคุณผู้ชมติดตามเวทีสาธารณะครับเขาใช้ชื่อว่าการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งจังหวัดชุมพรอย่างยั่งยืน ติดตามได้ที่เพจ Beach for Life ครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย 3ครับ